เรือขนาดเล็กก่อน และการประกาศนั้น ก็จะได้ประกาศ ไปตามลำดับแล้ว จึงขอประกาศให้ท่านทั้งหลายได้ทราบดังต่อไปนี้ขนาดเล็ก รางวัลรองชนะเลิศ วัดอัมพวัน อำเภอย่านตาขาว สอง วัดหินคอกควาย อำเภอปะเหลียน สี่ สำนักปฏิบัติธรรมป่ามหายาน อำเภอเมืองตรัง หก วัดกวนปริงวนาราม อำเภอเมืองตรัง รอรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง ได้แก่ วัดรัตนาภิมุข อำเภอนายง และวัดกวนไทร อำเภอห้วยยอด รองรางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่งนี้สองวัด คือวัดรัตนาภิมุข อำเภอนายง รองชนะเลิศ อันดับสามมีสี่รางวัล รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งได้แก่วัดรัตนาภิมุข อำเภอนายงนะ ทีนี้รางวัลชนะเลิศได้แก่วัดกวนชัย อำเภอห้วยยอด ดูสับสนอยู่นะ ขอไปด้วยสอง ได้แก่ วัดหัวถนน อำเภอเมืองตรัง รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งได้แก่ วัดท่าพญา อำเภอปะเหลียน และ รางวัลชนะเลิศ ได้แก่ ได้แก่ ได้แก่วัดกวนนาแค อำเภอเมืองตรัง ก็เป็นอันว่าผลการประกวดเรือพระขนาดเล็ก และ
ผมรอบนี้ครับ ก็ยัดรองรางวัลนะผมแล้วนะ ไม่ต้องว่าผู้ว่าหรือไม่ ผมผมไม่อยู่แล้ว สวัสดีครับ
ก็ขอเชิญพี่น้องประชาชนนะคะพรุ่งนี้มาร่วมชมการแสดงบนเวทีกลางงานประเพณีลากพระจังหวัดตรังของเราได้นะคะและขอประชาสัมพันธ์นะคะในวันที่ สิบเอ็ดค่ะทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดตรังค่ะจะมีพิธีถวายภัตตาหารเพลพระภิกษุสงฆ์นะคะจะถวายภัตตาหารเพลในวันที่ สิบเอ็ดด้วย
บังบังไม้บังไม่ได้นะ
ที่ หากประชาสัมพันธ์ที่อยากให้
แต่วันอะไรแต่วันไหน
รถกระบะ
ตรงนี้ได้นะ
แล้วก็มีบัตร
ตรงนี้ได้ไม่ต้อง
มีบัตร
ไม่ได้ รถรถเกี่ยวบนได้ไหมรถเกี่ยวเกี่ยวเกี่ยวโอ้ลิ้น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 
สารพัดช่างตรังนะคะก็จะเปิดให้บริการตั้งแต่เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาเป็นต้นไปให้บริการตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ดไปจนถึงวันที่ สิบเก้า มีพี่น้องประชาชนมา
แน่นอนครับหลายท่านมา มาทำบุญเรือพระในค่ำคืนนี้อย่าลืมเดี๋ยวชมดนตรีชมมโนราไข่เลี่ยมแล้วเดินทางกลับบ้านขอให้เดินทางด้วยความสวัสดิภาพ
นะคะก็ ขอให้พ่อแม่พี่น้องนะคะมาทำบุญกันแล้วก็ขอให้ความเป็นสิริมงคลจงบังเกิดกับครอบครัวของท่านญาติพี่น้องต่างๆเพื่อที่จะมาร่วมทำบุญแล้วก็มาร่วมชมกิจกรรมลงทะเบียนรับเกียรติบัตรวันพรุ่งนี้ค่ะช่วงเวลา สิบเจ็ดนาฬิกานะคะเชิญตัวแทนของวัดทุกวัดนะคะที่เข้าร่วมกิจกรรมค่ะให้ส่งตัวแทนมาวัดละหนึ่งคนเพื่อที่จะร่วมลงทะเบียนรับรับมอบเกียรติบัตรในช่วงเวลา หกโมงเย็นของวันพรุ่งนี้เน้นย้ำนะคะขอความกรุณาทุกวัดของนโยบายและแผนสังกัดสำนักงานสหกรณ์จังหวัดตรังและ
และผมร้อยตำรวจตรีสุทธินัทเส้นรอดรองสารวัตรกลุ่มงานอำนวยการและสนับสนุนตำรวจภูธรจังหวัดตรังหรือดีเจเขียวเสวยเราสองคนต้องลาเวทีกันไปก่อน ส่งต่อให้กับ มโนรา
ส่งต่อวงดนตรีนี้ให้กับมโนราไข่เลี่ยมขอเสียงปรบมือดังๆค่ะ สวัสดีค่ะ
โนรา ได้สะท้อนถึงการทำงานเป็นหมู่คณะ ซึ่งได้ชี้วัดความอดทน การฝึกฝนวัฒนธรรมที่ไม่สามารถจับต้องได้ ในประเภทรายการตัวแทนทางมรดกวัฒนธรรมของมนุษยชาติ นับเป็นการขึ้นทะเบียนมรดก ภูมิพัฒน์อนุวัฒนวงศ์หรือมโนราไทยเลี่ยมสอนชัย
ว่า
คือ
จะทำได้ไหมแต่เราก็ทำได้ แต่การทำมโนราแล้วเนี่ย
นำมามอบให้กับพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดตรัง ในรูปแบบในการแสดงวันนี้สไตล์ของ การโชว์ เราเหมือนกับแสดงกันเต็มที่ครับแต่ถ้าพ่อแม่พี่น้องไม่ต้องห่วงครับ เอ๊ะเอ๊ะไอ้ยะไอ้ยะเอ๊ะเอ๊ะ กระบอกบนเวทีนะครับขอบคุณคุณวัดนะครับคุณวัด ทรี เอ็กซ์ เทรนดิ้ง จากขอพราม นั่นก็คือห้อง เจ็ดเพชรฆาตอาคมที่แก่กล้ากับมีนั่งที่เหนียวอาวุธใดๆไม่สามารถทำลายได้ เรามาแลกกันว่าแค่นี้ไม่สามารถทำอะไรได้นี่ครับมีการท้าทายเกิดขึ้น ในเมื่อใจห้องไม่สำเร็จใจพวกก็ตัวนี้กับนี่นี่ อ่า ชาละวันยังไม่ยอมยังไม่ยอมไม่ทุกข์กับไม่ทุกข์ โอ้ยถูกแล้วถูกแล้ว ถูกแล้วตายตาย ตาย นี่เรียบร้อยตายตาย เออ ใครว่าการแสดงชุดนี้ถึงใจร้อยเสียงปรบมือสักครั้งครับ